กินเราเมาจนมาบ่ได้จะขับรถยางตั้มเสาไปในดอดกหยมแข้งจะเข้าใจพีงคิดว่าหัวนอนกับอื่นให้นอนคนเดียวค้างถึงเบียดเที่ยขาดใจฟาเงินธนาคารยังมีดอกเบี้ยัง แต่ฝากเงินนับเมียก็อยากราบหัวใจเฮ้เฮ้ขอเงินเตืนะนักเมียอยามีเทให้ถ้าเบืกก็เดือนเบื่อใดอยากเทให้อยาได้อีกครั้งหนขอเงินเมียไปเสียข้าวต่อไปนี้ไอ้ขอทับหอกจะบ่ดทำอีกเลี้ยน้า อ้ยนอนคนเดียวบ่มีอย่งใดเดียวคนถ้าหากอ้ยนอนสองคนสางบาทให้ป่าป่าเดียงขอเสียงหนึ่งขอเงินมียัส่งเฮ้เฮ้อัสลับบารดีวเอาเทีีน่อสบัดหว้ตาวเด้อ ไอ้ก้อยจีนี่มีแฮกงค์ชุดครับฝากเงินธนาคารยังมีดอกเบี้ยแต่ฝากเงินน้ำมังก็ยังอาละวาดว่าใจเฮ้ยเฮ้ยก้อเงินแดือนน้ำเบี้ยยามีแต่ถ้าเบิกเงินเดือนเมื่อใดจะแท่าไหร่าได้กกันคน อเงินเมียไปเสียคาห้องต่อไปนี้ไอ้ขอรับรองอย่าบอทำอีกแล้วนะบนไอ้หลอดพดเดียวบอไม่ยิงได้เกี่ยวบนถ้าหากไอ้สีกบาลคนสาบานให้ฟ้าข้าเมีย <c oughs> เอาส,อสาักสั่เลยเอ๊ะเอาสลับดีบนต่อไปน้องน่อยเฮ้ อายุกยกไปน้ำเดือดเด้อหนักที่ท่าเด้อน้องบออิตาตั้งแต่วันที่แฟนลาไม่มีคนใหม่ติดเรื่องย่างย่างตหสิ่งที่หูคือเจ้าเบิดใจถิ่มอายไปตัดสายสำคัญขอเชิญขอเชิญ เยอะเอเดียวพี่เราเยอะีในสมองมันเลยจำมันคนเคยหักตัดใจลาฝากน้ำตาพร้อมกับความหลังคนอีญางใจดำบ่เหมือนหน้าตะมาหูบ่นะาว่ามีคนกินหอดเจ้าลายยานสิตา ผมด้นโดยยังงมดบอ้ถนอมมันทุกเวลาบอกตัวเองว่าวันหนึ่งเจ้าจะหวนมาหาคนกินห้อว่าเสื้อโปเลสเมียขอเสีย ันสียังไม่เท่าเดิมควสุ้พากติดเจลับมาหาที่ตอดายจะเอาความคิดฮหอดตอดใจให้นาเอาเท้าเจี๊ยตีไ่ดักหองเนี่ยเ้อดักจะว่าเด้อทานบันสีเนอเ้ยเวันสี โกบนะว่าไม่คนคิดหอดเจ้าลายยานสิตายงอนความคิดเถึงใบนา ì, คนือเส้นผมยังผิดหมอนอายะนอมมันทุกเวลาบอ hey, <hey>, hey. กตัวเองว่า em, วันหนึง่งเจ้าจะหวัวมาหาคนคิดหอดคือ <Hey, hey. S 1> ความหวัง แขนไม่น้อยยังคอยเข้ามาให้กอดความหากบอดคู่ฟ้ากลับมาหาที่จอดอายจะเอาความคิดหอดกอดใจให้ดำโอ้บ่นะว่าไม่คนคิดหอดเจ้าละ สิบผมยังต và ิดนอนใจคลายถนอมมันทุกเวลาคือไม่ได้บอกตัวเองว่าวันหนึ่งเจ้าจะหวนมาหาคนคิดนอนสุ้ต่อเด้อดังเออชาวบ้านที่ตาวโฮวันนี้ที่ว่าอำลาบ้านจักกันไปเนาะที่ว่าจงโดยโดย โอ้ยจีว <grand. S 3> <Christina. S 2> ่าัเออในบ้านมันขอให้จีแกรมเราโอ้โลาขอลาไปก่อนเดิมไปเจ้าภาพจงเจริญคิดยนให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้เจ้าภาพจงเจริญโอ้ จะไปหัวใจ หอยจีสนพดปุยยอมหอยจีเอาลงลงเอ้ลงยิงอยจีพดเะพดุยอมมาสดในบ้าน้านหยเต่าเนาะพอหอยจีสนอยจีแกมลงาเสนอสู้ดกรนเนอยจีแกมลงพดอเพลงเดียวเฮ้ยเฮ เจ้าเจ้าโดยเรืงนี้เสียหนึ่งอยกอยยกเอโอเดเพื่อนเอยเบินจะเคยอัดลสาสังสัด้จักบางให้มีลาบกปากมาอดสุมกันมันยะกาเดียนเด็เจียนเด็ให้พัดเผาเหาเด็ดเด็อยู่บ้านคองแกบอยู่ทงนารอเรียพัง แคบนำแคบน้องเป็นหิตของกินเป็นอาหา,า,ารหอยปากพวกนั่นแหละโตกลางมันเป็นโทมะา,กา,กา,กางกัดก็เข่าในนา,นาเป็นโต๊ะบา,กา,กางก็เข่าในนา,นาจากักขึ้นมาใส่กระตาเต็มหับผู้สาวดาบาจับที่คอยอัปีปีแอบแอบเป็นของ,ของ,งแกมยากีทักเส็บอีนีเละหอยจีแกมเราเฮ้ ตาเวียนคอยบายพอไม่รัจอกสอนลำเกาะสอนแขกลำสะแข่งอิดอ้อยสศราหน่อยนั่งนั่งทำมาดีอิดอ้อยแล้วขายน้อยมันยินเก็บใหญ่ยาพี่มีห้อยจี๋กอดบ้าบอดนางเกียงฟังซังเนียอเสียงเพลงปัดนนะบวชนะที่เฮสุขสันห้อยปากกวักนั่นละโตกันมันเป็นโต๊ะบานละห้อยซอยห้อยจี มเป็นท่อมาแล้วห้อยซอยห้อยจีบมาเป็นยอดบาอบานห้วตาเด้อเรื่องสุราเพจนเย็นมาจักะอยตาเป็นขำคอยเฮาก็ถอยเนื้อละเพื่อนามีโอกาสดีจะมาต้องเลี้ยวแก้วตาน้องคนดีจีบคอยขอเสียงหน่อย ไอยกแอพี่ยกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้สอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้สอดตาเป็นคอยใบพ่อไม่รักยกสอดลับกดสอดแขกลำสะแกนติดอยสาวดอยนังนังดังมาดี ít tôi thay chối mà đến chết chết thay chắc thì bị hỏi chi và hoạt ba của đang kia phần sân về bát ná thế ná đi hạ sốc sắn quốc năng là tố cán bật bình thổ mà là hối xoay hối bật bình mà là hối xoay hối khó xuyên Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ตาเวีคนขำคอยเฮาก็ถอยเลือกล้วเพื่อน้ามีโอกาสดีจะมาดอกลืมแกวตาน้องคนดีจีฮอยขอเสียงเด้อคนตักฮอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วหน่อยโดยโดยกอดใจเด้อทั้งเบียเด้อ ขอน้าไป่อเ้อแม่จะพาจงจะเลือดคิดกัดได้ดาเบอรรเฮสบอรอรเฮสเอเตหนึ่งดิเออทักไอ้เกยหพวใจหัวเซนหนึ่งจบซักนัดสอกระเป๋าแฮงมาสนุกข้อมาทังในบ้านบ้านหอยเต่าเนาะ 正，高兴高兴，米米双盆，哦，盆巴啊，三嫂，阿德，阿公，阿，阿，阿拉婆姐姐，婆婆， ไดีากมเคยเจอใครเหมือนเธออหลยบฝันลมเมื่อพาเธอคอยร้อทุกคืนหลับตาุกคราใด้ยากนอนไม่ยอมตื่นกอทุกครั้งคือเจอเธอที่ปลายฝ้าไก่ปัสลาวะไมแต่เลอแต่ฝันลมลมมีเพื่อแล้ตีนีเฟน ขอลงทืนชมเพราะไอ้เธอไม่รู้เจอเธอที่ไรี่บอกไหนเต้นชัวเฮ้ยเฮ้ฉันกว้าชัางว้าควเธอไม่สนใจเฮ้ยเฮ้อยากเดินเข้าไปบอกว่าอเอใ้อุเฮ้เฮ้แล้วฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน บนดังโลกนี้ตุอสายสุดสางตาในช่วงเวลาที่ต้องการใครหากเธอมีใจก็บอกการสักหน่อยยกเดี๋ยวไม่ยกยกไม่ยเดีอยวนี้ใสั่งคอยคอยเธออย่างนี้เลยคปยเธอนานนานมันยอมงานรู้ไหมเออ ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตายอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เจอที่เธอส่งเย่มมาเกดังลกมีเธอสายคื้นธานตาขอเสียงหน่อยคนสุดงหนอในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ว er ่าใจสักคนไอ้ยกยกได้เด้อเจ้าสาวเออจะเบาเด้อเฮ้ยเฮ้อยากเดินข้าวไปบอกว่ารักเเวลาที่เจอที่เจอทรงเยี่ยมมา ดังโลกนี้ส,สงสัยกขขานตานตา๋วจวงเลาในช่งวชงเวลาที่ต้องการใคร,ใครเข้าใจใอักเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อยอย่าให้ฉันคอยคอย,คอยเธออย่างนี้เลย อีกงคอยนานนานมันสมสารรู้ไหมเอ่ยยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตายอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เจอที่เธอส่งเย่มา เชดไทยตัังลุมนี้สดท้ายคืนแทนตาเสนาบดีพ่อยในช่วงเวลาที่ไปักไปัเข้าใจสักไปไปย้อนน้ำใหมปนยัเอาเดีนเอาด้ยตายตายตาเอาบ้าบาบ้งเรีงเด้อมาั้งไว้เต่าั้งเรียเด้อพี่นนอะยังทิพย์เลยยังทิพย์เลย ดอกคงสถทานจากบ้านมาหาหปีเรียนอาไรอัลลอบาม์ฮวมตาขอบอกกตบพทีดนวยเฮ้ยเฮ้ยเอาบ้าดเด็กัครบ่ดอว้เยอะเฮ้ย ผ่านไปกี่กวันกบชีวิตคนอย่างสันและหน้าพี่การงานที่ดูแข่งกันส่วยใครและใครมีความสุขส่วยใครและใครถูกใจและสันเองก็ขยันเกินไปจนลืมว่ามีใครคนเดึ่งที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนคนเดิมกต้องก็ให้ฉันกลับมาเมื่อเกินเข้าเยินกับเขาเมื่อออกอดเขาบางบางเวลาขอโทษทีวันนี้ฉันเพิ่นมีเวลาแต่มันไม่มีค่าใดเมื่ไม่มีเธอฮขอโทษที่วันนี้ ว่าเธอเป็คนที่ฉันควรรักมากที่สุดเอาช่วยพี่น้วดอเอาไปสึาเสียีเฮ้เฮ้เฮ้เสเพียงแต่ความผูเงาน่ากันเกิงที่มันไรดาวเกาเท่าไรกี่คันุยขอมสาร

sân chơi Hoa từ hưng thì sáng Quản đồ lẻ thì sụt Có thân thì sáng mặn thì เสาร์บ่ายที่มีที่มาเนาะที่บ้านก็พกใจนั่อที่บ้าบ้านเฮตาของเฮาเนาะไอจะร้องเพลงฟ้ารั่งก็ไม่เป็นเพลงไทยก็ยังไปไม่รอจะร้องที่ไรหัวใจอยากปอกที่ชอบตลอดดันเือเสียงเพลงเพลงไทยอึดอัดก็ฝักใฝ่เพลง ở bên ngang nó, rồi chưa phải chưa phải, <laughs>